กังวลว่าจะไม่ได้โอกาสในการออกมาใช้ชีวิตปกติในการหาเงินคืนผู้เสียหายก็จะไม่จะไม่สร้างปัญหาเนี่ยให้กับคนหมู่มาก
เลยค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ก็อยากจะคืนผู้เสียหายให้จบให้ครบให้หมดนะคะ
ในส่วนของทางตำรวจเดี๋ยวก็ต้องดูในเรื่องสำนวนการสอบสวนนะครับมันเกี่ยวกับพรบคอมมาตรา สิบสี่ วรรคหนึ่งด้วยหรือไม่หรือเกี่ยวกับพรบฉ้อโกงว่าเป็นฉ้อโกงปกติแบบนะครับธรรมดาหรือฉ้อโกงแบบประชาชนมาตรงนี้ดูแต่ว่าถ้าแอนนาบอกว่าได้มีการชดใช้ ไปบางส่วนบางคนแล้วนะครับถ้าไปฉ้อโกงระหว่างกันเนี่ยโอเคนะครับแต่ว่าถ้าเป็นประชาชนก็ต้องดูอีกทีนึงแต่มันก็เป็นเหตุบรรเทาโทษได้ถ้าเราได้มีการคุยผู้เสียหายได้เนี่ยมันสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ
ใช่
ในแง่กฎหมายก็ว่ากันไปนะครับไม่ใช่อยู่ๆแล้วไป ยอมความเลิกเลยไม่ใช่นะครับมันต้องดูว่ามันเป็นว่าเป็นฉ้อโกงปกติธรรมดาหรือฉ้อโกงประชาชนหรือพรบคอมแต่อย่างไรก็แล้วแต่การคุยกับผู้เสียหายเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
มันทำให้บรรเทาโทษได้เยอะเลยแหละครับ
ค่ะ
แล้วก็ศาลก็จะเล็งเห็นผลตรงนี้เหมือนกันนะครับในส่วนของสอทหนึ่งก็กำลังดำเนินการเร่งอยู่นะครับในเรื่องคดีของแอนนานะครับก็ประชาชนที่มีความเสียหายตรงนี้นะครับก็สามารถมาแจ้งที่สอทหนึ่งหรืออาจจะ สามารถเข้าไปไทย police online dot com หนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ได้นะครับก็เดี๋ยวจะมัดรวมเป็นคดีก็แล้วแต่ทางตรและทางกองบัญชาการไซเบอร์นะครับทางท่านผู้บัญชาการไซเบอร์ก็กำชับเรื่องนี้มาให้ดำเนินการอย่างรวดเร็วแล้วก็ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ทางเราทำงานเต็มที่ครับ
จากที่เป็นข่าวไปอะครับ เรามีความวิตกกังวลหรือว่าในส่วนเรากังวลเรื่องอะไรบ้างไหมครับ
ถามว่ากังวลไหมกังวลว่า ตอนเนี้ยถ้ากังวลเนี่ย กังวลอยู่เรื่องเดียวเลยนะคะคือกังวลว่าจะไม่ได้โอกาสในการออกมาใช้ชีวิตปกติในการหาเงินคืนผู้เสียหาย เพราะว่า ตัวแอนนาเองอ่ะแอนนาเป็นคนเชื่อเรื่องบุญบาป คือเราไม่ทำบาปกับคน เมื่อวานก็เพิ่งไปบวชมาก็
ค่ะอันนี้เห็นภาพจริงเลยค่ะ
ก็จะไม่จะไม่สร้างปัญหาเนี่ยให้กับคนหมู่มาก ดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ก็อยากจะคืนผู้เสียหายให้จบให้ครบให้หมดนะคะ
ตอนนี้ยอดยอดเงินที่ยังยังยังที่ยังไม่ได้เคลียร์ผู้เสียหายเนี่ยเยอะมากไหมครับ มีจำนวนประมาณเท่าไหร่ครับ
อืม แอนนาขอไม่พูดเรื่องจำนวนได้ไหมคะเพราะว่า
ยังไม่เช็คยังไม่ชัดเจนด้วยอะค่ะเพราะว่าต้องการใช้
มันจะเป็นผลต่อรูปคดีเพราะว่าเกิดมันไม่ชัวร์ขึ้นมาเดี๋ยว เพราะว่ายอดที่อัปเดตล่าสุดเนี่ยมันมียอดที่เราคืนไปแล้วก็เยอะอะค่ะ
อ๋อ แต่ก็คือ
คราวนี้อาจจะต้องไปหักลบอีกทีหนึ่ง
และอีกอย่างจะมีการที่แบบว่าบางคนเขาจะคือขอชนสลิปได้ก็มีอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้ยอดเนี่ยลดลงไปอีก
ค่ะ ลูกค้าบางท่านก็ ลดให้ด้วย ก็มีค่ะ
เห็นใจนะคะ
ในส่วนของทางทางของทาง ผู้เสียหายที่ในคดีของสทหนึ่งเนี่ยครับ มีทั้งหมดกี่รายครับที่ที่เราทราบและเบื้องต้นเราได้มีการพูดคุยที่จะเอ่อเจรจาในเรื่องของเอ่อชดใช้เรื่องของค่าเสียหายยังไงบ้างอะครับ
ค่ะมีประมาณเก้ารายค่ะแล้วก็ อ่าส่วนตัวเรานะคะคือเราหาจุดที่ลูกค้าเนี่ยได้ผลประโยชน์มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ
อืมแล้วในส่วนของท้องที่อื่นๆนะครับเห็นว่าเรามีการเอ่อเคลียร์ในส่วนนี้ไปห้าสิบคนแล้ว
คือต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าตัวแอนนาเองเนี่ยเคยเคยเคยไปจ่ายจนครบจนหมดแต่ว่าก็ยังโดนคดีอยู่เหมือนเดิม คราวนี้
อืม
การการจัดการเรื่องเรื่องเกี่ยวกับผู้เสียหายอาจจะต้องรอบคอบกว่าเดิมมีทนายเข้ามาดูแลนะคะเพราะว่าเคยจ่ายตอน
อืม
สอนอที่หนึ่งนะคะแต่ว่าจ่ายครบหมดแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังโดนคดีเหมือนเดิมเป็นคดีฉ้อโกงประชาชนเหมือนเดิม
คือเขาไม่ได้ถอนแจ้งความให้เราอย่างเงี้ยเหรออ๋อถอนให้
ถอนให้ค่ะแต่ว่าทางทางสถานีตำรวจเขาก็ยังมองว่า อ่าเป็น เหมือนเป็นดุลพินิจนะคะแล้วก็น้อมรับตรงนี้ค่ะถ้าถ้าพูดตรงๆนะคะมันก็มีข่าวไปว่าแอนนาออกนอกประเทศบ้างหรือว่าไม่ไม่นิ่งนอนใจไม่ได้ติดตามคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมาตามตลอดค่ะว่าตอนนี้เราต้องทำยังไงต่อแล้วก็มีการเรามีการพูดคุยกับผู้เสียหายไปเมื่อเช้านี้แล้วก็จะมาถามปรึกษาทางตำรวจด้วยว่าถ้าเราพูดคุยแล้วก็ ทางผู้เสียหายเนี่ยสามารถถอนให้เราได้ไหมเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยหลายๆท่านก็ได้รับเงินไปบ้างแล้วอะค่ะ